Drive by Jimmy.
อ่ะไปดูไปดูเรื่องของ
อา
Drive and Talk วันนี้สั้นๆ
อา Drive and Talk
Drive and Talk.
Toyota GR Yaris
อา
ขับสั้นๆ
ครับ
ไม่ได้ยาวมากนัก
อันนี้ถือว่าเราเป็นสื่อรายแรกที่ได้ขับเปล่า?
ไม่ใช่
เหรอ?
คือถ้าเป็นถ้าเป็นสื่อมวลชนจริงๆ
ครับ
เราไม่นับมีเดียอื่น
อา
เอ่อเราน่าจะเป็นรายแรก แต่ถ้าถามว่าคนทำคลิปลง
ครับ
YouTube ที่เป็นคนไทย จะมีเอ่อคนที่เขามี
อืม
connection กับทางทางทาง Toyota ทางพี่อัดเขายืมมาขับก่อนแล้วขับในสนามวนๆเล่นๆ
อือๆ ๆ อา ครับ
ครับ
นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่ทำตัวเลขมันก็คงมีแค่เรา
อืม
อา
ทุกท่านครับ ศูนย์เอ่ออันนี้ถามว่า จี อาร์ Yaris ปกติเนี่ย มันต่างจาก Yaris ปกติยังไง
ครับ
อธิบายสั้นๆแล้วกันอย่างรวดเร็วสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน
ครับ
จี อาร์ Yaris เป็นรถที่ทำมาเพื่อเอ่อเข้าแข่งโฮโมเอ่อโฮมเอ่อแรลลี่โลก ดับเบิลยู อาร์ ซี
อืม
เพราะฉะนั้นตามกฎของเอ่อสมาพันธ์กีฬาแข่งรถนานาชาติ
ครับ
เอฟ ไอ เอ จะต้องทำรถที่มีสเปคประมาณอย่างเงี้ย ในกรุ๊ปประมาณเนี้ยออกมาประมาณ สองพันห้าร้อย คัน ถึงจะเอาเข้าร่วมแข่งได้
ครับ
Toyota จะกลับเข้าแรลลี่ เพราะฉะนั้นไหนๆก็ตามก็ทำรถแบบนี้ออกมาขายด้วยเลย ก็เป็น
อืม
street version
อ้อ
ทั่วโลกมีแค่ สองพันห้าร้อย คัน
ครับ
ครับ
ประเทศไทยตอนแรกมีแค่ เจ็ดสิบ
ครับ
ไปไปมาๆมันงอกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะว่าเมืองไทยไปขอโควต้าประเทศอื่นมาเพิ่ม <laughs> ไม่แปลกใจ เพราะว่าหลังจากที่เราเปิดราคากันไปตอนที่
อา
Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
และให้จองออนไลน์
อืม
สามวันจองกัน ห้าร้อย คัน คุณคิดว่าต้องขอออเดอร์เพิ่มไหมล่ะ
โอ้โฮ
และต้องปิดรับจองกันทันทีอ่ะ
อืม
เออ ภายใน สามวันเลย
นะครับ
ก็วุ่นวายกันพอสมควรทีนี้ ในที่สุดนะครับ เอ่อ จี อาร์ Yaris ตัวนี้ถามว่ามันพิเศษยังไง เอาง่ายๆคือสิ่งเดียวที่จะเหมือนกับ Yaris ในตลาดญี่ปุ่นและยุโรป
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นชุดไฟท้าย อาจจะเป็นแผงหน้าปัดชิ้นส่วนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ที่เหลือก็คือใช้ร่วมกันกับ Yaris ปกติไม่ได้เลย
ครับ
มันคือ new car ทั้งคัน
อา
สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ประหลาด
ครับ
ครึ่งแพลตฟอร์มครึ่งคันหน้าเป็น ที เอ็น จี เอ บี แบบของ Yaris ในตัวญี่ปุ่นและยุโรป
อืม ครับ อืม
อา
ซึ่งไม่เหมือนกับ Yaris บ้านเราคนละตัวกัน
อืม
ครับ
แต่ครึ่งคันหลังเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี แบบเดียวกันกับ Altis และ ซี เอช อาร์ แล้วก็
อา
Lexus ยู เอ็กซ์
ถูก
เพราะฉะนั้น body ด้านหลังจะ stiffness ค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ
เครื่อง สาม สูบ หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ Develop ใหม่ สเปคญี่ปุ่น สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สเปคไทยเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า เพื่อที่จะจูนให้เข้ากับน้ำมัน
อืม
บ้านเรานะครับ แล้วก็แรงบิดนั้นก็ปาเข้าไป สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร
อืม
เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ไอ เอ็ม ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยระบบ จี อาร์ โฟร์
ครับ
อืม
ซึ่งมันจะสามารถจะเปลี่ยนแรงบิดได้ก็คืออ่าถ้าเป็น normal mode ขับหน้า หกสิบ ขับหลัง สี่สิบ
ใช่
ถ้าเป็น track mode จะเป็นขับหน้าขับหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน
ครับ
ถ้าเป็นอ่า track mode
อืม
อ่ะขออภัยถ้าเป็น sport mode ก็จะเป็นขับหน้าเหลือ สามสิบ ขับหลังเป็น เจ็ดสิบ
ครับ
ให้ drift เล่นได้อ่ะแบบ
อืม
อา
นี้ ทุกท่านครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคราวนี้ต้องปิด traction control และ วี เอส ซี ทิ้ง ไม่เช่นนั้น
อืม
มันจะได้ หกจุดห้า วินาที
ครับ
อืม
ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเขา test กันเขายังได้กันประมาณ ห้า วิ เออ บางที่บางคลิปในต่างประเทศได้กัน สี่ วิด้วยซ้ำ
หือ
ครับ
เออ แต่ถ้าได้ สี่ วิผมบอกเลยว่ามันจะคือการทรมานรถขั้นสาหัสเลย
อื
มันทรมานจริง
ม ครับ
นะฮะ เพราะเลยเราก็เลยไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าสงสารรถ
ครับ
ครับ
นะฮะ ไม่ใช่รถเราด้วย ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้าจุดหกสี่ วินาที
โอ้
แต่เรียงตามไทม์ไลน์ตัวเลขเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสอง แต่ต่ำสุดคือ ห้าจุดห้าสี่ เท่ากันกับตัวเลขเคลมในโรงงาน
อ
เอือ
ม
อัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกียร์สามนะครับ ยังมี สี่จุดหนึ่งหนึ่ง วินาที
โอ้
ส่วนถ้าเป็นเกียร์สี่ก็จะหนืดขึ้นมานิดนึงคือ สี่จุดหกห้า วินาที
ต่างกันไม่เยอะนะ
ครับ
Top speed นั้นนะครับ ก็เป็นไปตามที่ตัวเลขเคลมออกมา คือบนมาตรวัดเนี่ย สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ห้านะฮะ ไม่ใช่เกียร์หกนะ
อืม
ที่เกียร์ห้าที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แต่ถ้าในความเร็วเท่ากันแล้วเข้าไปที่เกียร์หก มันจะไปจบที่ ห้าพันเก้าร้อย รอบต่อนาที
อืม ๆ
และล็อกความเร็ว คือพอถึง สองร้อยสามสิบ ปุ๊บ รถมันตัดการจ่ายน้ำมันแบบหัวทิ่มกันเลยทีเดียว
อืม
เออเป็นแบบนั้น
ครับ
และค่าความเพี้ยนของไมล์อันนี้สุดยอดมาก
ครับ
เป็น Toyota หนึ่งในไม่กี่คันในประวัติศาสตร์ที่ไมล์ไม่เพี้ยน หรือเพี้ยนน้อยดีกว่า
ครับ
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส ขึ้นที่ เก้าสิบแปดจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
<chuckles> ปกติต้องประมาณ เก้าสิบสามเก้าสิบสี่ อะ Toyota เนี่ย
เออ เออ Toyota ต้อง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่อ่า
เออ
และบางรุ่นยัง เก้าสิบสองด้วย
เออ
เอาติดบางรุ่นยังละเก้าสิบสอง อีนี่ เก้าสิบแปดจุดสาม
เออ <chuckles>
ใกล้ใกล้เป๊ะมาก
ครับ
เออ
นะฮะ แต่อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงวิ่ง หนึ่งร้อยสิบ เปิดแอร์นั่งสองคน อันนี้ อันนี้เอามา เอามาลงให้เล่นๆ เพราะว่าคิดว่าคน มันจะมีบางคนที่คงอยากรู้แหละ
<chuckles> อือ
ว่ารถแบบนี้มันมีน้อยคนที่จะอยากรู้
ๆๆเออ
แต่ว่ามันก็มีคนอยากรู้
อา
เออ
ครับ
ว่าไอ้รถแบบเนี้ย ถ้าวิ่งด้วยมาตรฐานเราเนี่ย มันจะกินน้ำมันเท่าไหร่
ครับ
ครับ
วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเปิดแอร์นั่งสองคนนะครับ ขับขึ้นสี่ล้อตลอดเวลาด้วยนะ
อา
อา
สิบสามจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้
ก็ถือว่าประหยัดนะ
ไม่เท่าไรนะ
อ่า
คือเครื่องแรงขนาดเนี้ย แล้ว
ครับ
ทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณเนี้ย
เออ
อืม ใช้ได้ ถามว่าขับแล้วเป็นยังไง ผมเอางี้แล้วกัน อ่า ผมจะเทียบกับรถสองแบบ
ครับ
คือเทียบกับ Toyota แปดหก Subaru บี อาร์ แซด แล้วก็เทียบกันกับ
อือ ๆ ๆ
Subaru เอ่อ W เอ่อ ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ เอสทีไอ
ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ เอส ทีไอ
ครับ
เอางี้ GR Yaris จะอยู่ตรงกลางระหว่างอีกสองตัวเนี้ย
เข้าใจแล้ว
อา
และจะกระเดียดไปทาง ดับเบิลยู ไอ เอส ที ไอ มากกว่า
อืม
ครับ
ถ้าเป็นช่วงล่างในความเร็วต่ำเนี่ย อีแปดหกนี่มันยัง ยังแบบคือซับแรงสะเทือนดีอย่างแบบผิดคาด
อืม ๆ
แต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะแข็งกว่า มันจะดิบขึ้นมาชัดเจน
อืมๆ
แ
ครับ
ครับ
ต่เวลาคานในความเร็วต่ำเนี่ยโอเคมันช่วงล่างมันก็มันก็มันก็ซับแรงสะเทือนดี
อืม
ครับ
คือทำให้ทำออกทำรถออกมาแล้วยังสามารถจะขับในชีวิตประจำวันได้
เข้าใจ
ครับ
อ่า ส่วนเวลาเลี้ยวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพวงมาลัยเนี่ยระยะฟรีเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาก็คงต้องตั้งใจทำมาเผื่อการดริฟต์กัน
อา
นะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องเบรกนี่คือดีงามมากผมบอกได้เลย
อืม
เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้อาจจะมีโอกาสลองขับอีกที
อืม
เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ
โอเคนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพักกันก่อนครับ ชั่วโมงหน้ามาตอบคำถามครับ
Drive by Jimmy.